ร้านแซบนัว ครัวบ้านนา ศาลายานะคะ ใครแวะมาแถวศาลายาต้องมาร้านนี้นะคะ ร้านแซบนัว บรรยากาศช่วงเย็นๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ภายในร้านนะคะก็จะมีของขายหลากหลายให้เราได้ซื้อกลับไปที่บ้านด้วยเป็นของฝากนะคะ นี่คือบรรยากาศของร้านนะคะ ก็ร้านก็จะเป็นริมน้ำนะคะ
มาถึงแล้วค่ะ บรรยากาศ
มีทั้งแบบห้องแอร์ และมีทั้งแบบนั่งพื้นนะคะ ชมวิวต่างๆ ร้านนี้ก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ แล้วก็อาหารก็ค่อนข้างจะอร่อยด้วย อ่า ในระหว่างที่เราทานอาหารนะคะ ก็จะมีห่านสองตัวนะคะ มาทักทายเด็กๆในที่โต๊ะอาหารนะคะ มาขออาหารกินนะคะแต่เราก็ไม่ได้ให้ไปนะคะ
นี่ที่นี่มีห่านด้วยนะคะ
แต่ก็น่ารักมากเลยนะคะ เด็กๆก็จะชอบกัน ถ้าเกิดมาร้านนี้ก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย วันนี้ก็ขอแนะนำนะคะ ร้านแซบนัวนะคะ ก็อาหารก็มีหลากหลายให้เราเลือก แล้วก็มีทั้งเครื่องดื่มด้วยนะคะ ที่ให้เราได้เลือกดื่มกันนะคะ เมนูวันนี้ที่เราสั่งก็มีต้มยำรวมมิตรทะเลนะคะ แล้วก็มีไก่ย่างนะคะ มีปลาทับทิมนึ่งนะคะ เป็นเมี่ยงที่เราสั่งมาทานกัน แล้วก็มีผักมีขนมจีนแซมด้วยนะคะ ใครผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมาทานได้นะคะ อ่า บรรยากาศร้านมีที่จอดรถมากมายนะคะ สามารถมาได้นะคะ ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ